สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้เราจะพาไปบุกหลังบ้านเราจะไปดูซิว่าผลผลิตหลังบ้านของเรานะครับ จะมีอะไรบ้างใช่ไหมป้า
โอเคครับ
นี่นะให้ปู่ละพาไปนะครับให้ป้าเวลาป้าไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างไป อันนี้คืออันนี้ต้นแรกคือ
ก็มีมะม่วงครับตัวนี้
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ย
จะเป็น
ตกตึก
มันเป็นพันธุ์อะไรนะ
พันธุ์แอปเปิลไหมไงป้าถ้าตัวนี้
มันจะออกหวานเปรี้ยว
มันไหมหรือว่าจืด
มันจะออกมันออกหวานเปรี้ยวมันสามรส
หวานหวานประมาณสามรสเลย
เดี๋ยวไปด้วยแล้ว
อันนี้คือต้นที่สอง โอ้มีขนุนที่นี่มีขนุนด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่มีมะพร้าวด้วยเข้ามาเนี่ยเราจะมาเอาอะไรปะ เฮ้ยมันจะไปปลูกได้ยังไงทีเนี้ย มันจะปลูกได้อยู่เหรอปะ นี่มันชัยภูมินะ อันนี้โอ้ยอันนี้เมื่อไม่กี่วันนี้พายุเข้า
โอ้มะนาวแล้วครับออก ปีนี้ออกลูกไม่เยอะปีนี้
มัน น้ำไม่ดีหรือไงน้ำไม่ดีก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ลูกไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ ได้อันนี้ต้นอะไรต้นข้าวเม่า
ก็มีมันร่วงไปเยอะครับเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยโหป้ามันร่วงหมด
มันมีต้นมันนู้นมันก็เป็นไหนทีนี้มันก็ร่วง
นี่นะครับนี่ลิ้นจี่บ้านเรานะครับโอ้
ไปเยอะแล้วก็มันก็
นี่มันนี่ภาคอีสานแต่มันกินได้ไหมล่ะป้า ตอนเดี๋ยวป้าจะลองดู
สองอันอื่นนี่
ครับแสดงว่าร่วงเยอะมากเลยนะพี่โต
มาลองหน่อยมาลองหน่อย
เอาวาไปช่วยเดี๋ยวพี่จะถ่าย โอ้โหนี่เป่งๆเลยนี่
กินดิ
โอ้โหนี่โอ้โห ลิ้นจี่จริงๆเพื่อนๆนี่นะครับ ไหนวะ นี่ผลผลิตของเรานี่โอ้โหเป็นไง ลูกไม่ได้ ลูกเหมือนอยู่ในตลาดเลยนะปะ นี่นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเก็บให้หมดตอนนี้เลยใช่ไหมปะเอ้ย งั้นเราทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะร่วงทิ้งอีก
ร่วงไปเป็นถุงแล้ววันนี้
เมื่อกี้ปลาเข้ามานะ โห
เนี่ย
ครับ
ร่วงแล้วมันเน่าหมด
งี้ให้ปุระเก็บ2ต้นเลยนะ ถ้าไว้ไป ครับนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอเด็ดสดๆป้ากินโชว์ให้สักลูกสิ ให้ป้ากินโชว์ลูกหนึ่งเนี่ยโชว์ลูกนี้อ่ะ
นี่
ลองดูนี่อันนี้สดๆเลยนะครับ โอ้โหดูเนื้อ
ดูเนื้อไหมครับเนื้อ
เหมือนในตลาดเขาขายเลยนะเนี่ย
แก่นี้
เปรี้ยวบอกเปรี้ยวไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะมานะ
นี่ดูแล้วครับเม็ด แยกออกมา นี่
นี่นวลเขาได้นะเหมือนว่าน้ำพอดีนะ ดูครับ เปรี้ยวบอกเปรี้ยวอร่อยบอกอร่อย
เปรี้ยวหวานอร่อยมากพี่โต้
แต่ ลิ้นจี่แต่เนื้อเขาเต่งดีจริงๆนะครับนี่ครับ
หาได้
ดูนี่ครับ
นั่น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  พี่โต้เป็นคนหาให้
เหมือนที่เราซื้อกินเลย
ร่วงหมดแล้วพี่
โลกเยอะเกิน
ดูจับจับ
เนี่ยอร่อยจริง
นี่ปุ๋ยมีสวน
พี่ตู้อยากกิน
นี่ได้ปีที่2แล้วเนาะไปแล้วที่เราได้กินลิ้นจี่อันนี้เนาะ
ไม่น่าถ้าเกิดตรงนี้มันก็จะร่วงเพราะมันสุกหมดแล้ว
ใช่แล้วมันก็เราจะไม่ได้กินกันเลยใช่ไหม เอาบันไดไหมป้าเดี๋ยวผมไปเอาบันไดมาเอาแล้วนะครับตอนนี้เราให้ ปูระนะครับขึ้นไปแล้วนะครับนี่ ต้องเอาบันไดมานะครับ
พี่ว่า
โอ้โห
ต้องเด็ดอย่างนี้เลย
โอ้โหนี่บ้านหลังบ้านเราจริงๆนะครับเนี่ยดูครับนี่
ได้พี่โต
ครับท่านผู้ชมโอ้โห เฟี้ยวฟ้าวก้าวแก้มแม่มาพี่ว่าเก็บ
นี่ อยากกินไหม
ขอกินหน่อยครับ
เอา เอา แวะ
พี่ต้องกินโชว์หน่อยดิชิมคำนึง อร่อยบอกอร่อยเปรี้ยวบอกเปรี้ยว
กินแล้ว
อร่อยบอกอร่อยเปรี้ยวบอกเปรี้ยว
เหมือนที่ปูลาพูดอ่ะ
สามรสเดี๋ยวไปดูปุระเก็บต่อครับเราจะเก็บได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอ้ย นี่ครับเก็บกันสดๆนะครับสดๆเลยนะครับวิถีไทยบ้านใช่ไหมป้ากรุงนะครับเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด
เราเป็นคนสวน
อยู่ใช้ชีวิตชนบทแล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่หลอกนะครับเนี่ย
อันนี้ลิ้นจี่
ลิ้นจี่นะครับ
ต่อไปไม่ใช่ทุเรียนบ่
ทุเรียนมันจะเกิดไหมป้าไม่เกิดนะ
เรียนปลูกไว้นะเสียปลูกไว้อยู่
ปลูกไว้อยู่แต่น่าจะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่ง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 
อันนี้มันเน่าแล้วครับพี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับต้นเดิมนะครับ
หนึ่ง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 
นี่กำลังจะขึ้นไปเอานู่นยอดนู่น นี่โอ้โหมีทุกที่มา น้องพี่ว่าเดี๋ยวเปิดถุงรอเลย
อ๋อเป็นรอยเข้าไปนั้นละมั้ง
เขาผูกไว้ตรงหน้าอกเขาอะ ไปว่าจับดีๆดิวะ
บอกไอ้เป็นรอยใครเนี่ยมาจากไหนกูเด้
นี่ครับโอ้โหจะหมดต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเก็บหมดต้นเนี่ยได้กี่กิโล อันนี้คือที่เหลือจากพายุเข้าเมื่อคืนวานนะครับ นี่นะครับ
ร่วงโหเยอะมากเต็มต้นเลยเนี่ยร่วง เก็บไปเป็นกองเลยอะ
พี่โต้อย่าไปไกลนะครับ
ยุงนั่นน่ะ
ปึ๊บโอ้โหอ่ะมา
เอาถุงใหม่ก็ได้
เอาให้มันหนักๆไปเลย เยอะแล้วอะมาโชว์ถุงนี้ โอ้โห
เมื่อวาน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า
นี่แต่ยังไม่หมดต้นนะครึ่งต้นเลยนี่
เอ้ายังไม่หมดจริงอะ
ยังเหลือฝั่งโน้นอีก
พี่โต้ครับเดินเรื่อยๆเดินบ่อยๆเดี๋ยวยุงมันจะกัดโอ้เยอะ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 ฮึบ ใครจะเชื่อไหมเนี่ยว่าลิ้นจี่ที่นี่มันน่ากินขนาดนี้
เอาพี่ว่า
อ่ะพี่ว่าโชว์หน่อยครับ อันนี้นะครับเราได้นี่ต้นเดียวนะครับต้นเดียวแต่ว่าจริงๆมันเยอะกว่านี้แต่ว่าพายุมันกินไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปชั่งดูว่า เนี่ยที่เราเก็บมาเนี่ย กี่กิโลนะครับไป เอาเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาลิ้นจี่ที่เราได้มานะครับไปชั่งดูนะครับว่า มันจะได้กี่กิโลนะครับ เอาละนะครับตอนนี้เราเจอตาชั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งให้ดูว่า เนี่ยได้กิโลนะครับ โอเค โอ้โห 3 โล พอดีเลย3 โลเป๊ะๆเอานะครับ นี่เราได้ไปชั่งเรียบร้อยครับ ก็สรุปก็คือ3 กิโลกรัมนะครับโลอยู่นะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปกินลิ้นจี่กันสวัสดีครับ
ไปดู ฝรั่งให้มาดูมะม่วงลูกเขา